ครับผมสวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับรถแห่ซองดูฮีครับผมวันนี้ก็อยู่กับขั้นตอนหลายอย่างไม่ว่าเป็นการงานภายในครับผมงานล้างรถงานโป๊สีงานเก็บสีครับคันนี้ครับพี่ซองครับเอารถไปออกงานก่อนครับผมครับอุปกรณ์ภายในก็ยังไม่ครบครับแต่เราก็ทำการทำภายในครับ 80-90% แล้วสำหรับด้านภายในเพื่อซับเสียงครับภายในสำคัญมากนะครับเพราะว่าต้องซับเสียงให้ได้ค่อยทำ sound ได้ครับผมถ้าซับเสียงไม่ได้ทำ sound ยากแน่นอนครับภายในแล้วก็ให้ความสำคัญเสร็จก่อนครับผมครับคันนี้ครับอัดแน่นระบบขุมพลัง power ตัวใหม่ทั้งหมดเสียงกลางตัวใหม่ทั้งหมดสำหรับตัวนี้ครับ มาชม power คร่าวๆครับว่ามีอะไร power ครับก็พวกตระกูลพวก A Pro 9.4 ครับเสียงกลางใช่ไหมครับผมคอร์สก็เป็น Soundtrack สำหรับคันนี้ครับแล้วเป็นชุดหน้าครับนี่ชุดหน้า power เราก็อยู่ตรงนี้นะครับที่เราติดฝ้าได้ไหมครับกันฝนนะครับผมครับกันฝนครับนี่ครับนี่ power ก็อยู่ตรงนี้สำหรับ A Pro 9.2 คันนี้ก็ไปออกงานไปแล้ว2งานครับแล้วก็กลับมาติดระบบฝ้า VIP ทั้งหมดครับผมไม่ว่าจะเป็นทางด้านติดตั้งไฟพาครับนี่พนักงานก็จะตั้งให้ครับผมครับไม่ว่าจะเป็นกั้นกองครับนี่กั้นกองนี่ก็สำคัญครับกัน snare รั่วมาหาเสียงไม้นะครับผมตัวนี้ครับถือว่าสำคัญมากถ้าใครไม่มีนี่ทำ sound ยากแน่นอนสำหรับตัวนี้ครับผมตอนนี้ลูกน้องก็กำลังติดลูกยางกันน้ำครับเวลารถวิ่งครับจะไม่ให้น้ำเข้าครับผมครับอันนี้เฮียหมูครับนี่ก็เป็นแผนกล้างรถครับผมล้างรถนี่เฮียหมูล้างรถครับ ก่อนส่งลูกค้าแล้วต้องมีการล้างทุกอย่างครับถึงจะล้างไม่เต็มร้อยก็ขอให้ได้ล้างครับเพื่องานที่มีคุณภาพครับผมสำหรับแต่ละคันออกไปครับผมคันนี้ครับก็เป็นเสียงกลางตัวใหม่ล่าสุดของเรานะเห็นไหมครับตอนนี้ปิดตะแกรงปั๊มเสร็จทุกอย่างแล้วจะไม่เห็นดอกลำโพงสักดอกครับผมครับเราทำเพื่อความคุณภาพของงานดีขึ้นครับนี่ก็เหลือเก็บสีหัวน็อตครับโอ้โหหัวน็อตลูกน้องครับเป็นสีขาวเพราะว่าคางข้างในเราเป็นเหล็กครับเราต้องใช้น็อตตัวนี้ในการเจาะระบบครับผมครับไปก็ไปชมข้างบนกันมีอะไรบ้างครับผมครับคันนี้ก็เบสหน้า16ดอกครับแล้วก็มีแถว2อีก1ชุดครับเป็น18ดอกครับผมย้ำครับคันนี้เน้นเป็นระบบเวทีเป็นส่วนใหญ่ครับเสียงอาจเป็น180องศานะครับผมเสียงครับผมอาจจะไม่ไปหน้ามากครับไปข้างมากเลยเดินทางแบบวงกลมครับแบบดังล้อมรถตลอดทั่วทิศทางประมาณนี้ครับระบบคันนี้ครับผมครับจุดนี้ก็เป็นจุดระบายความร้อนครับก็ยังไม่เสร็จครับผมครับนี่ฝุ่นเฟิร์นเต็มครับต้องออกงานก่อนค่อยมาเก็บสุ่งเก็บสายใหม่สำหรับคันนี้ครับจุดนี้ก็เป็นระบายความร้อนเครื่องปั่นแต่คงจะล็อกไว้ผมก็เปิดไม่ได้ครับจุดนี้ครับก็เป็นจุด service เห็นไหมครับจุด service เครื่องปั่นไฟครับอันนี้คือหัวใจหลักของรถแห่ทุกคันเลยนะครับตัวนี้พังครับรับรองว่าเงินก็ไม่ได้ครับเจ้าภาพก็ไม่จ่ายเงินเพราะว่ามันเล่นไม่ได้เพราะว่ารถแห่ใช้กำลังไฟที่เยอะพอสมควรครับ เราเลยให้ความสำคัญจุดนี้มากครับผมครับเพื่อให้ลูกค้าสามารถเข้าถึงเครื่องปั่นได้ทันทีครับถ้ามีปัญหาครับผมครับ อันนี้ก็เป็นทางขึ้นครับทางขึ้นน้องๆก็กำลังติดตั้งระบบประตูลมอยู่ครับคันนี้ก็เป็นระบบตู้หมุนนะครับสำหรับซองฮีครับสามารถหมุนไปฝั่งนี้ได้ครับให้เหมาะสำหรับงานเวทีครับแต่ข้างหน้าเราจะคงทำไปเป็น10องศาเพื่อให้เสียงมาต่อกับจุดนี้ให้ได้ครับให้เหมือนระบบฟังเวทีครับผมครับครับผมตอนนี้ก็ทำการติดสตาร์ทเครื่องปั่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมไปมาชมกันครับขั้นตอนแรกดูเลยก่อนเปิดเครื่องครับผมนี่ครับคราวนี้ก็ยังไม่ทำความสะอาดครับจะรกบ้างนิดหน่อยโอ้ไม่เล็กหน่อยเยอะเลยแหละครับนี่ครับขั้นตอนแรกแล้วก็ดูไฟดูเฮิร์ตก่อนครับเฮิร์ต52เฮิร์ตครับผมครับแล้วก็ไฟ130โวลต์ครับผมพอเสร็จแล้วครับก็เปิดเบรกเกอร์ขึ้นเลยครับผมครับ นี่ระบบ cross อะไรทุกอย่างก็จะติดทั้งหมดครับรอ mix run ระบบนิดหนึ่งครับผมครับ เสร็จปุ๊บครับต่อมาครับ นี่ก็เป็นมือ mix ของเราครับผมมือ mix ก็กำลังเชื่อมต่อ mix อยู่นะครับพอดูว่าใน mix มัน mute ครบทุกอย่างหรือเปล่าครับก่อนเปิดครับกดเครื่องทุกครั้งต้องดูใน mix ครับว่าเรา mute สัญญาณดนตรีหรือเปล่าเผื่อแก๊กไปโดนโครงโดนอะไรครับเปิดเคเบิลมันตืดช็อตทันทีเลยนะครับผมเราต้องพยายามดูใน mix แล้วก่อนว่ามีอะไรเปิดไว้หรือเปล่าครับต้องปิดให้หมดก่อนครับค่อยมา run ระบบใหม่ นี่ตอนนี้ก็ mute ครบทุกอย่างแล้วครับนี่ mute ครบทุกอย่างแล้วไม่มีอะไรติดขัดครับผมครับโอเคครับทีนี้แล้วก็เปิด tower ได้เลยครับ
สบายออกแสงแรงเร็วเป็นเพื่อชีวิตเป็นปีสุดท้าย สติงลูกหมอลำรักสีดำต่อด้วยลำใหญ่ มอเตอร์ไซค์ละหังเข้าไปกระเท้าทำไฟจบด้วยน้ำตาบวมแดง ต้อยดอกแดงก็ออกดีดอง ดีดองละดีดองดีดองน้องแถวหน้าทางจักรยาน เต้นลาเต้น เต้นลาเต้นเสียงแซวผ่านเวทีเปิดมาน้ำดนตรีมาอยากฟังเพลงสู้ ทั้งที่รู้ทั้งรู้ว่าเธอมีลูกสอง แต่หัวใจมันรำร้อง ไม่รู้จะทำอย่างไร เสียงเพลงมันยายเรื่องราวแอบมาพัวเขาจะไม่สุขใจ บอกว่าเขากับชีวิตคอยตายไอ้จึงเข้าใจความเป็นมา คนดี ตีสองทวนมีคนสนกับพี่ตีสองทวนมีคนสนกับพี่ชีวิตนั้นเสียงนี้เป็นเดี๋ยวนี้ตั้งแต่รุ่น ไอ้อยากคนหากคนเธอว่าเป็นคนทางสีดำพยางน้ำทางเจ หัวใจเจ้าแหวก อายเขาเป็นคนแต่
ครับผมก็ผ่านไปครับการทดสอบเสียงครับซองนี้ครับวันนี้ผมเดินทางไปจังหวัดศรีสะเกษครับเพื่อทำการส่งคันนี้แล้วก็ทำการทดสอบระบบเสียงเล่นสดครับผมครับเอาไปออกงานก่อนครับกลับมาก็ทำการโป๊สีทำสีต่อไปขั้นตอนต่อไปในการทำงานครับเพราะว่าคันนี้มีเวลาทำน้อยมากครับสำหรับรถแห่ซองฮีคันนี้ครับไม่ถึงเดือนครับแล้วก็สามารถประกอบได้คันนี้ถือว่าสุดยอดทั้งระบบทั้งตัวถังครับผมขอบคุณครับผม